กราบสวัสดีด้วยครับผมและวันนี้เราจะมาดูกันว่าการลงดัน Divine แบบจบดัน 1 วัน เราจะได้เงินเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม
Song for you, it go like.
สำหรับดัน Divine ก็คือดันนี้เลยนะครับผม Glacius Inferna นะครับวันหนึ่งเราจะลงได้ทั้งหมดแค่ 10 รอบเท่านั้นนะครับเพื่อนๆดันจะเป็นรูปร่างประมาณนี้ Crystal of Flame นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมเดี๋ยวเราดูราคาดันแป๊บหนึ่ง นะครับผม Crystal of Frozen Flame ครับราคาจะอยู่ประมาณ 3.5M นะครับเพื่อนๆราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนหิน Divine ณปัจจุบันอยู่ที่เม็ดละ 737,000 นั่นเอง วันหนึ่งเราลงได้ 10 รอบ ถ้าการที่ลงไปส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ 1 จะหมดกับค่าเกตกับ2นะครับจะหมดกับค่าดันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันว่าวันนี้ถ้าเราลงครบทั้งหมดแล้ว 10 รอบ เราจะได้เงินเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมสำหรับว่าดันนี้โหดไหมผมบอกเลยดันนี้เป็นดันที่โหดครับเห็นไหม Recommend Combat Power นะครับ 902,000 แต่ผม Combat Power ผมแค่ 804,000 แต่ถามว่าจบไหมลงจบครับลงจบอยู่เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะลงได้นิดนึงประมาณนี้แต่ถึงจริงอาชีพอื่นอ่ะใช้น้อยผมนะถ้ายกตัวอย่างเช่นอาชีพปืนจะบอกอาชีพอื่นก็ไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นอาชีพปืนอ่ะมันจะใช้รู้สึกจะใช้ไอ้ตรงเนี้ยน้อยกว่าผมนะครับผมจะใช้เลขเหลืองน้อยกว่าผมนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเรานะครับผมเริ่มลงกันเลยแล้วเดี๋ยวเราคำนวณให้ดูครับว่าถ้าเราลงจบดันทั้งหมด10 รอบเราจะได้เงินเท่าไหร่ครับผมไปลุยกันเลยครับผม เรียบร้อยแล้วก็จบแล้วนะครับผมปั๊บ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  แล้วก็ตี เท่ากับว่าเนี่ยปุ๊บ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 แล้วก็เก็บ ปึ๊บ ปึ๊บโบโอเคเท่ากับว่าเราได้มาทั้งหมด414เศษนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งครับผมไป และแล้วเราก็ลงจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ DY นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องกลัวเลยเรามีตัวช่วยนั่นคือ Abdominizer ไม่ใช่นะครับนี่เราทำตาราง Excel มาแล้วดีบอกเลยผมไปนั่งดู Excel มาไม่ต่ำกว่า8 ปีจะบ้าหรือเปล่า8 ปีก็เยอะเกินไปไม่ใช่เลยครับผมไปนั่งดูนั่งศึกษาทำ Excel มานี่ผมทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Excel ตัวนี้เลยนะครับผมปะเริ่มต้นครับเราไปดู กันมาดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้
ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้
เดี๋ยวเราไปดูที่ตารางเขียวด้านบนสุดก่อนนะครับผมรายได้ DY ต่อรอบนั่นเองหินที่ได้นะครับต่อรอบนะครับเราได้ประมาณ 41.4 ก้อนก็คือเราได้ทั้งหมด 414 เศษนั่นเองนะครับผมตอนนี้ราคาต่อเม็ดนะครับจะอยู่ประมาณ 745,000 นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเงินที่ได้นะเราได้ประมาณ 30.8M ครับผมตอน 1 รอบนั่นเองนะครับผมต่อไปตารางสีแดงนะครับผมค่าดันนะครับเราใช้ทั้งหมดรอบละประมาณ 3,550,000 นะครับนี่คือตอนลงรอบนะยาเกตนะครับผมมันขวดละประมาณ 240,000นะครับผมใช้ไปประมาณรู้สึกจะ23 ขวดได้นะครับแต่จริงๆบางคนนะลงประหยัดกว่านี้จริงๆผมสามารถลงประหยัดกว่านี้ได้นะแต่ผมขออนุญาตคำนวณแบบเต็มสูบแล้วกันนะครับผมประมาณ 5,520,000 โหยาเกตเยอะมากเลยนะครับเยอะจริงๆนะถ้ากับรวมต้นทุนครับเราใช้ทั้งหมด 9,700,000 นั่นเองโหต่อรอบอย่างเยอะครับผมต่อไปครับผมตารางเหลืองครับรายได้สุทธินะครับผมก็คือต่อรอบรายได้สุทธินี่ก็คือเป็นรายได้นะครับผมหักกับต้นทุนแล้วนะครับผมเราจะได้ทั้งหมดรอบละ 21,773,000 นั่นเองนะครับผมต่อไปครับตารางสีเนื้อนะครับผมชมพูก็ไม่ชมพูไอ้ห่าตารางสีเนื้อคืออะไรวะลง1ชั่วโมงครับรายได้สุทธิเราจะอยู่ที่ประมาณ 65.7 5.3M นั่นเองครับผมเพราะว่าอะไรมาดูที่รางสีเทาครับผมใช้เวลานะครับรอบที่ผมลงไป1รอบผมจะใช้เวลาประมาณ19นาทีต่อ1รอบที่ผมขออนุญาตใช้ตัวผมเป็นกะเกณฑ์เลยแล้วกันนะเพราะว่าบางคนนะครับผมสามารถลงได้เร็วกว่าผมก็คือจะเคลียร์ได้เร็วกว่าผมมีประมาณ 17-18 นาทีมีนะครับผมแต่ผมใช้ประมาณ19นาทีแล้วกันผมขอใช้ตัวผมเป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับผม1วันนะครับเราใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงกับอีก10นาทีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ถ้ากับว่ารายได้สีดูตารางสีฟ้าครับรายได้ต่อ1วันนะครับเพราะว่ามันลง10รอบได้ต่อวันถูกไหมมันจะได้รายได้ทั้งหมดนะครับผม 217.7M นั่นเองครับผมเท่ากับว่าเราใช้เวลา1วันตารางสีเทากันอีกรอบครับผมลง1วันใช้เวลา3ชั่วโมง10นาทีเราจะได้ประมาณ 217M ไงเพื่อนๆก็ลองคิดคำนวณดูแล้วกันนะครับผมสำหรับการลง DY ตอน1วันอันนี้คือละเอียดแบบยิบๆเลยนะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมถ้าเป็นอาชีพปืนต่อรอบรู้สึกว่าเขาจะสามารถลงได้เยอะกว่านี้นะครับผมแล้วก็ยาเกตเนี่ยผมใช้ค่อนข้างเยอะจริงๆผมสามารถประหยัดกว่านี้ได้สมมติผมใช้แบบน้อยลงประมาณสัก10ขวดต่อรอบผมจะได้กับได้เพิ่มอีก 20-30M เลยนะเอาจริง ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมและแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการลง DY ทั้งหมดจบดัน1วันเราได้เงินเท่าไหร่เราคำนวณแบบละเอียดเป๊ะๆเลยแล้วกันนะครับผมต่อไปอยากใครอยากให้ทำดันไหนเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับผมงี้ผมไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่พอดีนะจ๊ะอย่าลืมดูแลคนในข้างครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกัน